สามีคิดว่าไม่มีทางโดนจับได้ แต่เพียงแค่คลิปเดียวทุกอย่างในชีวิตเขากลับพลิกผัน เขาจะหลุดพ้นจากความผิดพลาดนี้ได้หรือไม่ ร่วมลุ้นไปกับเรื่องราวสุดช็อคที่ทุกคนคาดไม่ถึง อย่าพลาดช็อตสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล สามีคนนั้นชื่อว่าธนาเขาคิดเสมอว่าความลับของเขาจะไม่มีวันถูกเปิดเผย ชีวิตครอบครัวของเขาดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ ภรรยาของเขาชื่อว่าสุนีเธอเป็นคนที่มั่นคงและเชื่อใจสามีเสมอ แต่ธนาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่เขาทำในความมืดจะเป็นการทำลายทุกสิ่งที่เขาสร้างมา ในวันหนึ่ง สุนีกลับบ้านจากทำงานเร็วกว่าปกติ ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ที่โซฟาในห้องนั่งเล่น มันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป บรรยากาศในบ้านเงียบมากจนเขารู้สึกว่ามันแปลกไป เขาหันไปมองนาฬิกามันเกือบจะ5 โมงเย็น เขาเริ่มรู้สึกถึงความกังวลที่ไม่เคยมีมาก่อน สุนีเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นดวงตาของเธอไม่ได้มองมาที่เขาในทันที เธอเปิดโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมามันเป็นคลิป คลิปที่บันทึกทุกสิ่งที่ธนาไม่อยากให้ใครเห็น เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เธอรู้แล้วใช่ไหม ธนาถามเสียงเบา สุนียิ้มบางๆก่อนที่จะพูดคำหนึ่ง คลิปเดียวเปลี่ยนทุกอย่าง ธนาตัวแข็งค้างไม่รู้จะพูดอะไรออกไป เขารู้ว่าคลิปนั้นเป็นหลักฐานที่ชัดเจน มันเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของคอนโดที่เขาเคยไปหาใครบางคน เขาคิดเสมอว่าไม่เคยมีใครรู้ แต่กลับมีใครบางคนส่งคลิปนี้มาให้ภรรยาเขา ในคืนนั้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เสียงเงียบในบ้านทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกมุม สุนีเริ่มพูด แต่ไม่ใช่ในสิ่งที่เขาคิด ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว มันเหมือนโลกทั้งใบของธนาพังทลาย ทุกคำที่เขาเคยพูดทุกคำที่เขาคิดว่าจะปิดบัง กลับไม่สามารถปกปิดความจริงได้ เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาทำมันถูกเปิดเผยแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือการตอบสนองของสุนี แล้วตอนนี้ฉันจะทำอะไรได้บ้าง สุนีถาม ธนามองเธอด้วยความตกใจ เขาคิดว่าเธอจะโกรธ จะหักหลังเขาหรืออาจจะทิ้งเขาไป แต่กลับกัน เธอเพียงแค่ยิ้มเล็กน้อยและวางโทรศัพท์ลง ชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้ว แต่ฉันต้องการให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อล้างแค้น คำพูดของสุนีทำให้ธนารู้สึกสับสน เขาพยายามจะพูด แต่ไม่มีคำไหนออกจากปาก สุนีเดินไปที่ประตู หยุดอยู่เพียงแค่2 ก้าวก่อนที่จะพูดว่า ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้ทำลายเราทั้งคู่ แต่ธนากลับเริ่มรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังหลุดมือไปจากเขา เพราะสิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีวันถูกเปิดเผยกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขาธนาได้ แต่ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกอย่างมันเร็วเกินไปสำหรับเขา สุนีเดินออกจากห้องไปและเขาได้แต่ยืนอยู่กับตัวเองในความเงียบสงัดนั้น เสียงการหายใจของเขาดังก้องอยู่ในหูเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกของเขาท่วมท้นไปด้วยความสับสนและความกลัว เขาคิดว่าเขาควบคุมทุกอย่างได้แต่ตอนนี้เขากลับพบว่าความลับที่เขาหวงแหนกลับถูกเปิดเผยอย่างง่ายดาย เขาเดินไปที่โทรศัพท์ที่ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะและเปิดคลิปนั้นขึ้นมาอีกครั้ง ในคลิปเขาสามารถเห็นตัวเองกำลังทำสิ่งที่เขาเคยคิดว่าไม่มีวันถูกจับได้ เขาหลับตาลงพยายามบีบความคิดทั้งหมดให้ออกมา มันเหมือนทุกอย่างในชีวิตของเขาพังทลายลงในไม่กี่วินาที ทุกการตัดสินใจที่เขาทำทุกความหลอกลวงที่เขาบอกกับภรรยามันกลับไม่สามารถปิดบังความจริงได้เลย แล้วเสียงฝีเท้าของสุนีก็ดังขึ้นจากข้างหลังเขาหันไปพบว่าเธอยืนอยู่ที่ประตู คุณคิดว่าเราจะจบแค่นี้เหรอสุนีถามน้ำเสียงของเธอเย็นชาธนาพยักหน้าเบาๆเขารู้ดีว่ามันไม่จบง่ายๆเขาเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เข้ามาในหัวใจ สุนีเดินเข้ามาใกล้จ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวัง คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่สำคัญเลยนะธนา คำพูดของเธอเหมือนมีดกรีดลึกเข้าไปในจิตใจของเขา แต่ในขณะเดียวกันเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่าง เขายิ้มบางๆให้กับตัวเองหวังว่ามันจะช่วยให้ความรู้สึกของเขาดีขึ้นบ้าง ฉันเสียใจจริงๆสุนีเขาพูดด้วยเสียงสั่น สุนีมองเขาเงียบๆก่อนจะเดินออกไปอีกครั้ง ก่อนที่ประตูจะปิดเธอหันกลับมาและพูดคำสุดท้าย ฉันอยากให้คุณเข้าใจความผิดพลาดครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้ฉันลืมรักเราแต่มันทำให้ฉันรู้ว่าเราทั้งคู่ต้องเปลี่ยนไปธนาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เขาเคยคิดว่าเขาจะเป็นคนที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจว่าไม่มีอะไรในชีวิตที่เราสามารถควบคุมได้จริงๆแม้แต่ความลับที่เราคิดว่าปิดซ่อนไว้แน่นหนาก็ยังสามารถเปิดเผยออกมาได้ในที่สุด และเขาเริ่มรู้ว่าสิ่งที่เขาเคยทำนั้นไม่ใช่แค่ทำลายชีวิตของเขา แต่ยังทำให้ชีวิตของคนที่เขารักต้องเปลี่ยนไปอย่างถาวร เมื่อประตูปิดลงธนาก็ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบและเขารู้ดีว่าไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปได้แล้ว เขาทำได้แค่ยอมรับความจริงและเริ่มเดินต่อไปในเส้นทางใหม่ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่เขาต้องเผชิญ แต่การจะเริ่มต้นใหม่เขาต้องปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตและทำใจยอมรับมันให้ได้ และในตอนนั้นเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความจริงอย่างที่มันเป็น ในคืนที่เงียบสงัดธนาอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นใจของเขาหนักอึ้งราวกับมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่บนอก เขานั่งลงบนโซฟา มองไปที่หน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้เล็กน้อยลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามา เสียงลมพัดพาให้เขาคิดถึงอดีตวันที่เขายังเชื่อว่าเขาควบคุมทุกสิ่งในชีวิตได้ แต่ตอนนี้เขารู้ดีแล้วว่าเขาผิดไป ความคิดของเขาหลั่งไหลไปอย่างรวดเร็วเขาเริ่มคิดถึงทุกคำพูดที่เขาเคยพูดกับสุนี เขาเคยสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแต่กลับกลายเป็นว่าเขาคือคนที่ทำให้ทุกอย่างพังทลาย แม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้จะพูดอะไรกับเธอเพื่อขอให้อภัย ความรู้สึกผิดเริ่มเข้าครอบงำทุกอนูของหัวใจเขาคิดว่าเขาจะไม่มีวันถูกจับได้แต่คลิปนั้นกลับเปลี่ยนทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่การที่เขาถูกจับได้แต่เป็นการที่เขาได้เห็นตัวเองในแบบที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเป็นธนาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูคลิปนั้นอีกครั้ง มันเหมือนกับว่าเขากำลังเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกแต่มันกลับไม่ใช่ภาพที่เขาคุ้นเคย เขาเห็นตัวเองในวันที่เขาทำทุกอย่างที่ไม่ควรทำทุกการกระทำที่ไม่สมควรเกิดขึ้น มันทำให้เขารู้สึกอับอายและรู้ว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่ทำไปได้ เสียงการเคลื่อนไหวดังขึ้นจากทางด้านหลังธนาหันไปมอง สุนียืนอยู่ที่ประตูห้องนั่งเล่นมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่สายตาของความโกรธแต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า คุณคิดว่าเราจะทำยังไงต่อไปเสียงของเธอเบาแต่หนักแน่นธนาไม่รู้จะตอบอะไรเขานั่งนิ่งมองดวงตาของเธอที่เริ่มมีน้ำตาคลออยู่ในนั้น ฉันไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนเขาพูดเสียงแผ่ว สุนีก้าวเข้ามาใกล้แล้วนั่งลงข้างๆเขาธนาฉันไม่อยากจะให้เราจบแบบนี้เธอบอกน้ำเสียงอ่อนโยนแต่เจ็บปวดธนาไม่ได้ตอบอะไรเขาทำได้แค่ปล่อยให้ความเงียบพวกเขากลืนกินพื้นที่ตรงนั้น ในที่สุดสุนีพูดอีกครั้ง ฉันไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไป แต่สิ่งที่ฉันรู้คือถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมธนาเงยหน้าขึ้นรู้สึกถึงความจริงในคำพูดของเธอ การตัดสินใจในวันนั้นที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันถูกเปิดเผยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา เขาเริ่มเข้าใจว่าความลับไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไปและบางครั้งการเผชิญหน้ากับความจริงอาจจะเป็นทางเดียวที่ทำให้เขาเติบโตขึ้น แต่คำถามยังคงอยู่ในใจของเขา เขาจะสามารถเริ่มต้นใหม่กับสุนีได้หรือไม่ และถ้าเริ่มใหม่ได้เขาจะทำให้เธอเชื่อใจเขาได้อย่างไร ในค่ำคืนนั้นธนานั่งอยู่ในความเงียบและแม้ว่าจะมีคำถามมากมายในใจแต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยความจริงและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ชีวิตไม่เคยง่ายแต่บางครั้งการยอมรับความผิดพลาดและพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อาจเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขากลับมามีชีวิตที่สมบูรณ์อีกครั้ง สิ่งที่เขาคาดหวังได้ตอนนี้ไม่ใช่คำตอบทันทีแต่คือการเริ่มต้นที่มีความจริงอยู่ข้างหน้าธนาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่บีบคั้นจากทุกทิศทางความเงียบในห้องยิ่งทำให้ความคิดของเขาหนักหน่วงมากขึ้น เขาหันไปมองสุนีอีกครั้งที่นั่งอยู่ข้างๆเขาน้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาของเธอ ความเจ็บปวดในดวงตาของสุนีไม่สามารถปกปิดได้เธอไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมแต่สายตาของเธอพูดแทนทุกคำธนารู้ดีว่าเขาทำให้เธอเจ็บปวดมากเกินไปแต่มันก็สายเกินไปที่จะขอโทษอย่างง่ายดาย เขาหายใจลึกรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นและช้า เขารู้ว่าเขากำลังจะต้องตัดสินใจบางอย่างที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ สุนี เขาเริ่มพูดออกมาเสียงสั่น ฉันรู้ว่าไม่มีคำพูดไหนจะสามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการให้เธอเข้าใจ สุนีเงียบ แต่เธอก็หันมามองเขาด้วยความหวาดกลัวในดวงตาเธอไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรต่อไป ธนาหยุดคิดไปครู่หนึ่งแล้วพูดต่อไปในที่สุด สิ่งที่ฉันทำมันไม่ถูกต้องเลย ฉันเสียใจมาก ฉันแค่คิดว่าฉันควบคุมทุกอย่างได้ แต่จริงๆแล้วฉันแค่หลอกตัวเอง น้ำตาของเขาเริ่มคลอในตาเขาพยายามสะกดอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ แต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันรู้คือฉันต้องพยายามแก้ไขมันด้วยทุกวิถีทางที่ฉันทำได้ สุนียิ้มบางๆ น้ำตายังคงไหลจากดวงตาของเธอ ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ธนา เธอพูดเสียงเบา แต่มันฟังดูหนักแน่น ฉันแค่อยากให้คุณแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไม่ใช่แค่คำพูด คำพูดของเธอทำให้ธนาเงียบไปเขารู้ดีว่าคำขอโทษไม่สามารถแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ เขาต้องทำมากกว่านั้น การเปลี่ยนแปลงที่เธอพูดถึงมันไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด แต่เป็นการกระทำจริงๆ ที่เขาต้องแสดงให้เห็นในทุกวัน ธนาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง มองดูคลิปนั้นที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่พังทลายลง เขาตัดสินใจลบมันออกจากโทรศัพท์ มันไม่ใช่แค่การลบคลิป แต่เป็นการลบสิ่งที่ไม่ควรมีในชีวิตของเขา วันนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ เขาพูด ความมั่นใจในเสียงของเขากลับมาอีกครั้ง สุนีมองเขาอย่างสงบ และเธอก็ยิ้มให้กับเขา เราจะดูกันว่าเราจะทำได้หรือไม่ เธอตอบ แต่ในเสียงของเธอมีความหวังเล็กๆที่เริ่มกลับมา ธนานั่งกลับลงบนโซฟา ทอดสายตามองไปยังดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับผ่านหน้าต่าง ในคืนนี้เขารู้ดีว่าเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่แค่กับสุนีแต่กับตัวเองด้วย ทุกสิ่งที่เขาทำในอดีตไม่สามารถย้อนกลับได้ แต่สิ่งที่เขาทำได้คือการเดินไปข้างหน้าและไม่ยอมให้มันเป็นแค่แผลในอดีต เราจะเริ่มใหม่ ธนาพูดกับตัวเองในใจ ความเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องใช้เวลา แต่เขามีความตั้งใจที่แน่วแน่ว่าจะทำมันให้สำเร็จ ความจริงอาจจะเจ็บปวด แต่ในที่สุดมันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาเติบโตและเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ในตอนนั้น ธนาเริ่มรู้ว่าเส้นทางที่ยากลำบากที่เขากำลังจะเดินไปนั้นมันอาจจะไม่ง่าย แต่เขาไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับมัน การเรียนรู้จากความผิดพลาด การยอมรับความจริง และการเริ่มต้นใหม่มันคือสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อให้ชีวิตของเขากลับมาเป็นปกติอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะไม่ยอมให้ความลับหรือความผิดพลาดมาทำลายเขาหรือความรักที่เขามีอีก เขาจะทำให้มันเป็นเรื่องที่ดีกว่าเดิม ธนานั่งนิ่งอยู่กับตัวเองในความเงียบแต่ความคิดในหัวของเขากลับดังขึ้นไม่หยุดเขารู้ดีว่าการเดินหน้าต่อไปไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นตอนนี้เขาทำได้แค่ก้าวเดินไปข้างหน้า การที่เขาไม่ยอมรับความผิดพลาดเมื่อก่อนมันเหมือนกับการปิดบังสิ่งที่ไม่ควรปิดบัง แต่เขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หลบหนีจากความจริงอีก เขาหันไปมองสุนี เธอเงียบและดูเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ธนาอยากจะพูดอะไรออกไปแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ สุนีเริ่มพูดก่อน ธนาสิ่งที่เราผ่านมามันไม่ง่ายเลย เขาพยักหน้า รับรู้ถึงความเจ็บปวดของเธอ ฉันรู้และฉันเสียใจ น้ำตาของเขาเริ่มไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดจากการที่เขาทำผิด แต่เพราะเขารู้ว่าเขาต้องใช้เวลามากมายเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เธอเชื่อใจอีกครั้ง ฉันไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงต่อไป แต่สิ่งที่ฉันรู้คือฉันจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดนี้ทำลายเราไปอีก เขาพูดออกไป ความจริงจังในเสียงของเขาดังชัดเจน สุนีหันมามองเขา สายตาของเธอดูอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย ธนา ฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณแก้ไขทุกสิ่งในทันที แต่มันจะต้องเริ่มจากความพยายามจริงๆ เธอบอก น้ำเสียงของเธอยังคงแฝงไปด้วยความเจ็บปวด ธนารู้ว่าเธอพูดถูก การแก้ไขความผิดพลาดไม่ได้เกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน เขาต้องพิสูจน์ตัวเองทุกวัน เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความรักไม่ได้หมายถึงแค่คำพูดหวานๆ แต่คือการแสดงออกผ่านการกระทำจริงๆ เขารู้ว่าการที่เขาจะทำให้สุนีเชื่อใจเขาอีกครั้งนั้นมันไม่ง่าย แต่เขาก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ในคืนนั้น ทั้งสองคนนั่งอยู่ในความเงียบ ร่วมกันรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในอดีต และในขณะเดียวกันก็มีความหวังเล็กๆเกิดขึ้นในใจ ธนาหันไปมองสุนีอีกครั้ง คราวนี้เขาสามารถยิ้มให้เธอได้บ้าง เราจะต้องเดินต่อไปกันใช่ไหม เขาถาม น้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความหวัง สุนียิ้มตอบ มันเป็นรอยยิ้มที่แตกต่างจากก่อนหน้านี้ มันแฝงไปด้วยความเข้าใจและความเชื่อ ใช่ เราจะเดินต่อไปกัน เธอตอบ และก็วางมือของเธอไว้บนมือของธนา ในคืนนั้น ท่ามกลางความเงียบสงบ ธนาได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่ดี แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะเติบโตจากความผิดพลาดและเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญ และแม้ว่าทางข้างหน้าอาจจะยังเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาก็ไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เขารู้แค่เพียงว่าถ้าเขายังคงพยายามจริงใจและไม่ยอมแพ้ทุกอย่างก็อาจจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มขึ้นจากวันนี้ จากการตัดสินใจที่จะไม่หนีจากความผิดพลาดอีกต่อไปในที่สุด ธนาและสุนีก็กลับมานั่งด้วยกันในเงียบสงบ ไม่มีคำพูดใดๆเพิ่มเติมในตอนนี้ แต่การเงียบของพวกเขากลับมีความหมายมากมาย ความรู้สึกที่สะท้อนในใจของธนาไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดจากความผิดพลาดในอดีต แต่เป็นความตระหนักที่เขาจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เราไม่สามารถย้อนเวลาได้ เขาพูดออกไป เสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง แต่สิ่งที่เราทำได้คือเริ่มต้นใหม่และทำให้มันดีขึ้นจากวันนี้ไป สุนีเงียบ แต่ดวงตาของเธอกลับแสดงถึงความหวังที่กลับคืนมา ใช่ เธอพูดเบาๆ แต่มันต้องเริ่มจากการกระทำจริงๆ ธนาพยักหน้า เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ ในคืนนั้น ทั้งสองคนรู้ว่าในขณะที่ความเจ็บปวดยังคงอยู่ ความหวังใหม่ก็เริ่มเติบโตขึ้น สุนีและธนานั่งอยู่ด้วยกัน สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นในใจ ในที่สุด ธนาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา การยอมรับความผิดพลาดและทำการเปลี่ยนแปลงจากภายในจริง ๆ มันไม่ใช่แค่คำขอโทษหรือการแสดงออกที่สวยงาม แต่เป็นการทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ให้คนที่เรารักเห็นถึงความตั้งใจที่แท้จริง และสำหรับธนา ความรักที่แท้จริงคือการไม่ยอมให้ความผิดพลาดทำลายสิ่งที่มีค่าไป พวกเขาตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน แม้เส้นทางจะไม่ง่าย แต่พวกเขารู้ดีว่าในที่สุดความพยายามที่จริงจัง และความรักที่เต็มไปด้วยความหวังจะนำพาพวกเขาผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ในวันหนึ่ง เมื่อมองย้อนกลับไป ธนาจะรู้ว่าเขาทำได้ ไม่เพราะเขาสมบูรณ์แบบ แต่เพราะเขากล้าที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่เขารักที่สุด